ดำเต่าโลนี่ มีวินหน้ากัน3 โปร กับเกลือโลนะ โอ้แน่นอนครับ ไม่รู้เกลืองอะไรเลยไม่เป็น โอ้ไฟหน่อย ปุ่มอยู่แต่วัดอะไรอันนี้ตรงนี้วัดพระแก้วอะไรอยู่นาลาโมนายุ่งครับ ใครอยากเห็นคลาสสิกวันนี้ก็ขึ้นมาเลยได้ครับ อยู่ในวัด โอ้โปรโบกี้เล็กจัง ใครอยากเห็นก็มาเลยได้ครับอยู่ในวัดพระแก้วแต่ละโมนี่มันไม่รู้ชื่อวัดพระแก้วไม่รู้เราก็ไม่รู้จักเพิ่งมาวันเด็กกัน มา เที่ยว เนี่ยปลาแต่เป็ดขึ้นมาเที่ยวเลย รอยเลย